เนี้ยอยากรู้แบบมันแย่สุดๆทำให้พี่แบบ
เอ้ยร้องไห้อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เป็นอันกินอันนอนทำอะไรไม่ได้เคยร้องไห้เพราะความรัก
เอออยากรู้อยากรู้
อืม
เออ
เคยครับเคยก็หนักที่สุดน่าจะเป็นแฟนคนที่สองที่มากรุงเทพเลยประมาณเนี้ยก็ร้องไห้เป็นเดือนเลย
อืม เกิดเหตุการณ์จุดเปลี่ยนยังไงทำไมเราถึงต้องเลิ่กกับเขา
ใช คบกี่เดือนกี่ปี
โอเคเป็นคำถามที่ดีมากก็คือเอ่อเจอเขาเขาเป็นผู้หญิงที่แบบว่าเราเราชอบเลยเป็นผู้หญิงในสเปคอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ขาวๆ
อืม อืม
อวบอวบอ่ามีน้ำมีนวลนะครับ
นมใหญ่
มี พูดได้เหรอ
แกดำไปตู้เนี่ย
<laughs> คุณแป๊บหนึ่งนะพี่จ้องขนาดเนี้ยพี่พูดไปเลยพี่พูดไปเลย
เฮ้ยจริงๆอ่ะพี่จ้องหน้าตลอดนะไม่เชื่อถองถามน้องเป็นแฟนที่อ่าเราชอบเขาแม่เพราะว่าเป็นผู้หญิงในสเปคเนาะ
ครับ
แล้วก็เป็นเอ่อ
สาวในอุดมคติเรา
ใช่แต่ด้วยนะตอนนั้นจะอายุประมาณยี่สิบยี่สิบเอ็ดอะไรเงี้ย
อุ้ย
อืมช่วง
มันก็
พอๆกับฉันตอนนี้เลยอ่ะ
วัยรุ่น ช่วงวัยรุ่นช่วงวัยรุ่น
ใช่มันเราก็ยังวัยรุ่นอยู่ใช่ไหมก็ยังนอกลู่นอกทางบ้างอยู่
ครับ
ก็คือมีแฟนคนนี้แต่ว่าเราก็อาจจะไปคุยกับคนอื่น